สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการต่อวงจรของสวิตช์สองทางหรือว่าสามทาง สามารถที่ต่อกันได้กี่แบบ แล้วแบบไหนที่เขานิยมต่อไปใช้งานมากที่สุด แล้วแบบไหนที่เขาไม่ค่อยนิยมต่อไปใช้งานนะครับ เพราะว่าสาเหตุอะไร คลิปนี้ก็จะมีคำตอบเราก็จะไปดูกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูหน้าตาของสวิตช์กันก่อนนะครับหนึ่งทางหรือว่าสองทางเป็นตัวเดียวกัน หรือสองทางกับสามทางเป็นตัวเดียวกัน ตัวนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละคนก็ว่าได้นะครับ คือสวิตช์หนึ่งทางกับตัวนี้นะครับ ทาง ยู เค เขาก็จะเรียกเป็นสวิตช์หนึ่งทาง คือเขาจะนับแต่ทางเปิดอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นทางสหรัฐหรือว่า ยู เอส ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นสวิตช์สองทาง คือหนึ่งเปิดสองปิดนะครับ คือด้านหลังของสวิตช์ตัวนี้ก็จะมี terminal อยู่สองจุดบนกับล่างตัวนี้เขาก็ไม่ได้กำหนดขั้วนะครับ เวลาเราต่อวงจรเราเอาสาย main มาจ่ายเข้าขั้วไหนก็ได้อีกขั้วหนึ่งก็จ่ายไปยังหลอด สำหรับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์หนึ่งทางหรือว่าสองทางเหมือนกัน แต่จะออกแบบดีไซน์มาคนละแบบ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละบริษัทนะครับกำหนดตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์คือการเปิดขึ้นด้านบน ด้านล่างตัวนี้ terminal ก็มีสองจุดเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสีแดงตัวนี้เป็น common สีขาวก็เป็น แอล หนึ่ง นะครับ เวลา main มาจ่ายเข้าที่สีแดงสีขาวก็จ่ายไปยังดวงโคม เราก็จะไปดูสวิตช์สองทางหรือว่าสามทาง ถ้าเป็นทาง ยู เค ตัวนี้นะครับเขาก็จะเรียกเป็นสวิตช์สองทาง ถ้าเป็นทางสหรัฐเขาก็จะเรียกเป็นสวิตช์สามทาง เรามาดูด้านหลังของสวิตช์เขาก็จะมีขั้ว terminal อยู่สามจุดด้วยกันตัวนี้เขากำหนดว่าขั้วศูนย์ แล้วก็ terminal สองตัวนี้ก็จะเชื่อมเป็นลักษณะจุดเดียวกัน หรือว่าเป็นจุดของ common หรือว่า center เป็นจุดกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีอยู่สองขั้วหนึ่งกับสามแล้วก็มีขีดด้านกลางตัวนี้แบ่งกำหนดขั้วของ terminal ถ้าเราเปิดลักษณะขึ้นอย่างนี้นะครับ วงจรการทำงานระหว่างจุดศูนย์ หน้าสัมผัสก็จะมาต่อที่ขั้วสาม ครับตัวนี้ถ้าเรากดลงมานะครับ จุดของ common หรือว่าศูนย์ตัวนั้นกับสามก็จะแยกออกจากกัน แล้วก็หน้าสัมผัสก็จะมาต่อที่ขั้วหนึ่ง สำหรับทาง ยู เค เขาก็จะเรียกเป็นหนึ่งทางคือเปิดอย่างเดียวปิดไม่นับ ถ้าเป็นทางสหรัฐนะครับ เปิดหนึ่ง ปิดสองคือสวิตช์สองทาง ทีนี้เราก็ไปดูสามทางกันบ้างสามทางก็จะต้องใช้ควบคู่กันสองตัว ถ้าเป็นทาง ยู เค นะครับเขาจะเปิดหนึ่ง ปิดไม่นับ แล้วก็ไปเปิดอีกตัวที่สองคือเปิดสองทาง ถ้าเป็นทางสหรัฐเปิดหนึ่ง ปิ สองแล้วก็เปิดตัวที่สอง สาม ตัวนี้เป็นสามทางนะครับประเทศไทยของเราได้นำสวิตช์หรือว่ารูปแบบสวิตช์ทางสหรัฐมาใช้เป็นส่วนมากดังนั้นช่างจึงนิยมเรียกเป็นสวิตช์สามทางมากกว่าสองทาง เราไปดูวงจรที่หนึ่งวิธีการต่อนะครับตัวนี้เป็นเบเกอร์เมนย่อยเมนลงมาจ่ายแล้วก็ neutral เริ่มจากขา neutral ของเบเกอร์ขาสองวิ่งมาจ่ายยังสวิตช์หนึ่งขาหนึ่งตัวนี้นะครับออกจากขาหนึ่งของสวิตช์หนึ่งก็จะวิ่งมายังขาหนึ่งของสวิตช์สองตัวนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูลายที่ออกจากเบเกอร์เมนย่อยขาหนึ่ง L ตัวนี้หรือว่าลายนะครับวิ่งลงมาจ่ายที่ขาสามของสวิตช์ตัวที่หนึ่งแล้วออกจากขาสามสวิตช์ตัวที่หนึ่งก็จะวิ่งมายังขาสามสวิตช์ตัวที่สอง หลังจากนั้นจุดศูนย์หรือว่า common ตัวนี้นะครับก็จะจ่ายไปยังดวงโคมหรือว่าขั้ว อี ยี่สิบเอ็ด ขาหนึ่ง สวิตช์ตัวที่สองขาศูนย์ก็ common จ่ายยังดวงโคมขาสอง วงจรที่สองตัวนี้นะครับเบเกอร์เมนย่อยจากเมนหลักมาจ่ายที่เมนย่อยแล้วก็เมนย่อยเริ่มจากลายขาหนึ่งจากเบเกอร์ตัวนี้นะครับลงมาจ่ายที่ขาศูนย์ common ของสวิตช์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ขาหนึ่งของสวิตช์ตัวที่หนึ่งเป็นลักษณะสะพานไฟ ก็จะวิ่งไปจ่ายยังขาหนึ่งสวิตช์ตัวที่สองตัวนี้ แล้วก็ขาสามตัวนี้นะครับออกจากสวิตช์ตัวที่หนึ่งก็จะวิ่งไปจ่ายยังสวิตช์ตัวที่สองขาสาม neutral ก็จะออกจากเบเกอร์เมนย่อยขาสองตัวนี้วิ่งไปจ่ายยังดวงโคมไฟขาหนึ่งแล้วก็ออกจากสวิตช์ตัวที่สอง จุด common นะครับจ่ายยังดวงโคมขาสองเราก็จะไปดูวิธีการต่อกันเลยนะครับก็จะมีเบเกอร์แล้วก็สวิตช์สามทางสองตัวขั้ว อี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เราก็ทำการต่อสายเอาไว้สีน้ำตาลตัวนี้เป็นลายสีฟ้าก็เป็น neutral แล้วเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเขาไม่ได้กำหนดขั้ว ว่าตัวไหนเป็นลายเป็น neutral เราก็จะสังเกตจุดกึ่งกลางตัวนี้นะครับของขั้วก็คือลายถ้าเป็นจุดด้านข้าง เราก็เขาก็จะกำหนดเป็น neutral นะครับเราก็จะมาต่อสายเริ่มจากวงจรที่หนึ่งกัน เราก็จะมาเริ่มจากเบเกอร์เมนย่อยขาหนึ่งก็คือลายเราก็จะใช้สีน้ำตาล สำหรับสวิตช์สามทางสองตัวตัวนี้เราก็จะกลับด้านขึ้นมาเราก็จะต้องสังเกตดูขั้วศูนย์ common ตัวนี้จะต้องอยู่ด้านบนทั้งสองตัวเหมือนกัน แล้วก็ใช้สาย ลายสีน้ำตาลตัวนี้นะครับตามแบบเสียบเข้าที่ขาสามหรือว่าเสียบที่ขาหนึ่งก็ได้แต่แบบกำหนดที่ขาสามหลังจากนั้นออกจากขาสามสวิตช์หนึ่งก็มายังขาสามสวิตช์สอง สำหรับ neutral นะครับก็ออกจากเบรกเกอร์ main ย่อยขาสองตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วขันสกรูให้แน่นมาเสียบที่ขาหนึ่งของสวิตช์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ออกจากสวิตช์ตัวที่หนึ่งขาหนึ่งตัวนี้ก็มาเสียบเข้าที่ขาหนึ่งสวิตช์ตัวที่สองสำหรับขาศูนย์ common ตัวนี้ก็ต่อเข้ากับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ด้านหนึ่งแล้วสวิตช์ตัวที่สองขั้วศูนย์ common ตัวนี้ก็ต่อเข้าที่ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด อีกด้านหนึ่งเราก็จะมาดูวงจรนะครับเริ่มจากขาหนึ่งลายมาจ่ายยังขาสามสวิตช์หนึ่งออกจากขาสามสวิตช์หนึ่งมายังขาสามสวิตช์สองสำหรับ neutral ออกจากขาสองของเบรกเกอร์ main ย่อยมาจ่ายยังขาหนึ่งสวิตช์หนึ่งออกจากขาหนึ่งสวิตช์หนึ่งมายังขาหนึ่งสวิตช์สอง ขั้วศูนย์ก็จะจ่ายไปยังขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ของอีกด้านหนึ่งสวิตช์สองขั้วศูนย์ก็เหมือนกันก็จ่ายยังขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด อีกด้านหนึ่ง เราก็จะมาทำการทดสอบระบบไฟโดยการหมุนหลอดไฟขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เข้าไปสำหรับสวิตช์เราก็จะปรับขึ้นมาด้านบนง่ายต่อการเปิดปิดนิดนึงนะครับเปิดเบรกเกอร์ main ย่อยขึ้นมาแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ปิดตัวที่สองเปิดตัวที่สอง ปิดตัวที่หนึ่งก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ดีนะครับเราก็จะไปดูวงจรที่สองกันบ้างนะครับ วงจรที่สองก็จะมีเบรกเกอร์ main ย่อยสวิตช์สามทางสองตัวหลอด แอล อี ดี หนึ่งชุดแล้วก็สวิตช์สามทางสองขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด หนึ่งชุด เราก็จะมาเริ่มจากที่เบรกเกอร์ main ย่อยขาหนึ่งก็คือลายนะครับเราใช้น้ำตาลกำหนดแล้วก็ขันเข้าไปหลังจากนั้นก็จะมาต่อเข้าที่สวิตช์หนึ่งขาศูนย์ common ด้านบนเสียบเข้าไปหลังจากนั้นเรามาเริ่มที่ขาสามกันต่อสวิตช์หนึ่งขาสาม แล้วก็จะต่อมายังขาสามสวิตช์สองตัวนี้เป็นลักษณะของสะพานไฟเสียบเข้าไปหลังจากนั้นขาหนึ่งสวิตช์หนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็จะต่อมายังสวิตช์สองขาหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เสียบเข้าไปสำหรับสวิตช์ตัวที่สองด้านบนขาศูนย์ common ตัวนี้เราก็จะต่อไปที่ขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นลายสำหรับ neutral ตัวนี้เราก็จะมากินที่เบรกเกอร์ main ย่อยที่ขาสองนะครับเราก็จะต่อเข้าที่เบรกเกอร์ขาสองแล้วก็ทำการขันสกรูให้แน่นที่นี้เราก็จะไปดูวงจรกันสักนิดหนึ่งนะครับเริ่มจากลายขาหนึ่งของเบรกเกอร์ main ย่อยมาจ่ายที่สวิตช์ขาศูนย์ common ด้านบนตัวนี้แล้วก็ขาหนึ่งสวิตช์ตัวที่หนึ่งก็จะมาจ่ายยังสวิตช์ตัวที่สองขาหนึ่งเหมือนกัน ขาสามตัวนี้สวิตช์ตัวที่หนึ่งก็จะมาจ่ายที่ขาสามตัวที่สองหลังจากขาศูนย์ตัวที่สองนะครับสวิตช์ไปจ่ายขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เป็นลายแล้วก็ neutral ของขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ก็จะมากินที่เบรกเกอร์ขาสองตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการทดสอบระบบไฟโดยการหมุนหลอด แอล อี ดี ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เข้าไป ที่ขั้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการปรับสวิตช์ขึ้นมาด้านบนเพื่อง่ายต่อการเปิดปิดนะครับ เมื่อทดสอบคือเปิดสวิตช์ตัวที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เปิดสวิตช์ตัวที่หนึ่งล็อกปิดตัวที่สองก็โอเคถือว่าใช้ได้ ทีนี้เรามาสรุปกันเลยนะครับว่าส่วนมากการต่อใช้งานเขาจะใช้วงจรไหนมากที่สุด ก็คือวงจรที่สองนะครับ วงจรที่หนึ่งข้อเสียของเขาถ้าเราต่อผิดสลับขั้วระหว่างขั้วศูนย์มายังขั้วหนึ่งหรือขั้วสามตัวนี้โอกาสจะช็อตสูง แต่ถ้าเป็นแบบที่สองถ้าเราต่อผิดสลับขั้วระหว่างขั้วศูนย์มาขั้วหนึ่งขั้วสามตัวนี้ โอกาสจะช็อตก็น้อยเพียงแต่จะ control สวิตช์ได้เพียงตัวเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับ